ค่ะก็สวัสดีนะคะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนเพื่อนเป็นคลิปที่สองนะคะ จากลูกค้ากลับไปแล้ว ซื้อหรือไม่ <laughs> ไม่อยากจะบอกค่ะ ไม่ซื้อ เพราะว่าไอ้คนข้างหลังค่ะ เจ้าของเจ้าของคลิปเจ้าของคลิป เขาอยากจะโปรโมทร้านเพิ่มยอดขาย ที่มันไปยืนอยู่ไกลค่ะ มันครัวมันหน้าบานค่ะ อยากจะบอก อยากจะบอก อ่ะเรา <laughs> เราจะแนะนำร้าน อ่ะเดี๋ยวพาไปก่อนพาไปดูพาไปดูเอาพาดูพาดู อันนี้ดูเพื่อน มีขายอะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ยนี่รองเท้ารองเท้าผู้ชายค่ะ แนะนำแนะนำเป็นแบบบูติกอะไรเงี้ยเนาะใช่ป่ะ
อ่า
บูติกสวยทุกคู่สวยทุกคู่แอบดูโอ้ยมีกระเป๋าด้วยกระเป๋าหนัง กระเป๋าหนัง อ่ะให้เห็นชื่อร้านอีกทีหนึ่ง โอ เอ็ม จี แหมดอลลี่ดอลลี่ ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบมายังไม่เคยใช้กันเลย
ยังไม่เคยใช้ก็
ใช้อันนี้แหละ
นี่ครั้งแรกใช้ดอลลี่
ครั้งแรกที่ใช้ อ่าดูดูแม้แต่ถุงเท้านะคะ ก็มีขายค่ะ
รองเท้าตุ๊ด
รองเท้าถุง
รองเท้าตุ๊ด
รองเท้าอะไรนะคะ
รองเท้าตุ๊ดครับ นี่
ยกขึ้นมายกขึ้นมา แนะนำแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
รองเท้าตุ๊ดครับ for lady ครับ แต่อยู่ชั้นลอนดอนครับ
อยู่ที่ลอนดอน เราอยู่ประเทศอังกฤษกันนะคะณปัจจุบันณปัจจุบันนะคะ เราอยู่ประเทศอังกฤษกันค่ะ แน่นอกจากนี้นะคะ เรามีเสื้อผ้าด้วยค่ะ เสื้อผ้าอ่าเสื้อสวยมาก มาแวะมาอุดหนุนได้นะคะ อยู่ชั้นประเทศอังกฤษหรือลอนดอนลอนดอน
ลอนดอน ชั้นสอง
ชั้นสองนะคะ Terminal ยี่สิบเอ็ด Terminal Terminal อ่ามีกางเกงด้วย
นี่มันมา
กระเป๋าด้วย กระเป๋าด้วย อืม ก็วันนี้ขอให้เพื่อนขายดี
อย่าพึ่งมานี่ก่อน
อย่างเดียว เพื่อนบอกว่าอย่าเพิ่งขายอย่าโปรโมทไม่เสร็จ ไม่อยากจะบอกว่าคลิปยาวขนาดนี้ใครจะดู อันนี้คืออะไร
เป็นเป็นสินค้าใหม่ครับ จากทางร้านอันนี้ อันนี้ขอแนะนำคือเป็นกระเป๋าหนัง
กระเป๋าหนังค่ะกระเป๋าหนัง
ที่กระเป๋าหนัง
กระเป๋าหนัง
ทรงฮิปๆหน่อยเท่มากเลย หนังแท้เลยครับงาน handmade ตัวนี้จะทำมาจากหนังหน้าท้องวัว หนังหน้าไม่ใช่หนังหน้าท้องวัวธรรมดาครับ ตัวนี้นิ่มมากเป็นหนังหน้าถั่วอ่าเป็นหนังหน้าท้องวัวแม่ลูกอ่อนคลอดปุ๊บฆ่าเลย <laughs> มาทำกระเป๋า มันมันคือใบนี้นี่เอง แม่วัวเสียสละ แล้วลูกวัวก็กินนมกล่อง โอเคครับพันสองร้อย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย